ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ได้มาดู ความคืบหน้าของงานก่อสร้างนะครับ ซึ่งตัวผมเองนะครับเป็นผู้คุมงาน ดูการเทคานนะครับ เทคานตั้งแต่วัน วันไหนวะเนี่ย หลายวันแล้วครับเรากำหนดให้เขาถอดแบบในวัน วัน สามวันนะครับสามวันถึงจะถอดแบบได้นะครับ การกำหนดก็ขึ้นอยู่กับ ผู้ควบคุมงานนะครับ ถ้าผู้ควบคุมงาน อย่างน้อยๆมันก็สองวันขึ้นไปนะครับแต่เรากำหนดสามวันเพื่อความมั่นใจนะครับ เขาก็ได้เทคาน ช่องที่สี่ สี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้านะครับ ถึงช่องที่เก้านะครับ ซึ่งการเทนะครับก็สามวันนะครับ สองสามสี่ห้าหก เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเจ็ด แปดเก้าสิบ เจ็ดครับเจ็ด เจ็ดช่องเจ็ดถึงช่องที่สิบนะครับ อันนี้คือก็คือการเข้าแบบไว้นะครับ เข้าแบบ จากนั้นก็ ทยอยเข้านะครับ นี่ก็คานยาวนะครับ โอ้มี อันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับ เมื่อวานหยุดนะครับวันนี้น่าจะ ถอดแบบได้หรือยังนะครับ เทวัน พุธ พฤหัส เทพฤหัส ศุกร์เสาร์ ยังยังครับยังถอดไม่ได้